สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านค่ะ คลิปนี้สาวก็จะพาทุกคนมาทำพิซซ่าเวียดนามประยุกต์ต่อนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ค่ะ พิชซ่าเวียดนามประยุกต์ครั้งนี้จะเป็นหน้าอะไรนั้น จะอร่อยขนาดไหน วิธีทำง่ายหรือยากยังไง มาติดตามรับชมกันในคลิปเลยค่ะ อันนี้ก็จะมาทำรสลาบเหมือนกันนะคะ พิซซ่ารสลาบ แต่ว่าจะใส่ผงปรุงรสลาบเข้าไปในไข่นี้เลยนะคะ เข้าไปในไข่ที่เราตี อันนี้เนาะ ก็จะตีให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะมาใส่หมูสับไปด้วยค่ะ ปูอัดฉีกฝอยไว้แล้วนะคะ ไปให้หมดเลย แล้วก็กุ้งค่ะ แล้วก็จะมีชีส
ผักชี กับต้นขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ ทีนี้ก็จะเพิ่มไฟอีกนิด อันนี้ก็ จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มายองเนส ใส่มายองเนส เยอะๆอร่อยค่ะ
พิชซ่าเวียดนามประยุกต์ในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมูสับ มีทั้งกุ้งแล้วก็ปูอัดนะคะ จะเพิ่มเข้ามาก็คือมีซอสมะเขือเทศและมายองเนสค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มความอร่อยแล้วก็ความหอมนุ่มเข้าไปอีกนะคะ
กลิ่นหอมนะคะหอมหอมผงปรุงรสลาบ นี่นะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ใช้กระทะเทฟลอนทำก็ใช้ง่ายดีนะคะ เที่ยวก่อนสาวทำสาวใช้กระทะสแตนเลสทำนะ พอถ่ายคลิปมันจะเงานะคะ สีก็จะไม่ค่อยสวย ครั้งนี้ก็เลยถ่ายใช้กระทะเทฟลอนถ่ายค่ะกระทะเป็นสีดำเนาะรูปก็จะออกมาสวยขึ้นค่ะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ
พิชซ่าเวียดนามแบบประยุกต์วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาสีสันน่าทานนะคะ กลิ่นก็หอมมากค่ะ พิชซ่าเวียดนามรสลาบครั้งนี้ก็จะมีทั้งหมู มีทั้งปูอัด แล้วก็มีกุ้งนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือมายองเนสและซอสมะเขือเทศค่ะ พิชซ่าเวียดนามรสลาบแบบประยุกต์ครั้งนี้ก็ออกมาอร่อยมากเลยค่ะ สาวลูกแล้วก็สามีได้ลองทานดูแล้วนะคะ ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมากค่ะ ก็อยากให้คุณผู้ชมลองไปทำทานดูนะคะ ส่วน EP หน้าจะเป็นพิซซ่าหน้าอะไรนั้น อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ